สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวมั่วมั่วพามาพบกับเมนูอะไร ไปดูกัน ก่อนจะไปรับชมวิธีการทำก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ไปทำกันเลย
ตื่นก็สวยขี้ตาบ่ลางเวียกงานบ่สร้างถามหาตาแนวกินเลยยังเข้าไปในครัวละเห็นยายยืนอยู่ก็เลยห้องให้ได้ยินยายสะเดิดเกือบหัวเล่าความก็เลยเว้าซ้ำว่าคอยหิวข้าวเด้อยายจ้าละครัวใครให้แน่ละต้องตายแท้ๆคันคอยบ่ได้กินข้าว พอแล้วแล้วยายเราก็ย่างมาแล้วก็บอกคอยว่าแล้วขัวไข่แล้วแล้วแต่โอ้ยหาดับแนว ฝันสลายขัวไข่ ยายของขาคอยไข่มันก็เลยขวมขาคอยก็เลยบวมขัวไข่ก็บ่ได้กินเลยย่างไปหาแม่สิให้แม่ขัวให้แม่ตอบทันใดละว่าไข่เบิดแล้วหนหวยยายละหาย ก็คอยสิกินขัวไข่ กะเฮ็ดไข่คอยความไข่มันความไข่มันความกะคอยสิกินขัวไข่ เป็นอย่างคือของขาคอย จบจอยความฝันที่มีตื่นมาเช้านี้หิวข้าวบ่ได้กิน เลยขอโบกมืออำลานอนต่อละว่า สอดแจ้งมืออื่น พอแล้วแล้วยายแล้วก็ย่างมาแล้วก็บอกคอยว่าแล้วขัวไข่แล้วแล้วแต่โอ้ยหาดับแนว ฝันสลายขัวไข่ โอ้ยยายของขาข่อยไข่มันก็เลยขวมขาข่อยก็เลยบวมขัวไข่ก็บ่ได้กินเลยยังไปหาแม่สิให้แม่ขัวให้แม่ตอบทันใดละว่าไข่เบิดแล้วหนหวยยายหลาย ก็ค่อยสิกินขัวไข่ ย ของขาข่อยไข่มันก็เลยขวมขาข่อยก็เลยบวมขัวไข่ก็บ่ได้กินเลยยังไปหาแม่สิให้แม่ขัวให้
เมนูหมูสับผัดเห็ดของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
แม่ตอบจังใดละว่าไข่เบิดแล้วหนห่วยยายหลาย ก็ข่อยสิกินขัวไข่ กะเฮ็ดไข่ข่อยขวมไข่มันขวมไข่มันขวมกะข่อยสิกินขัวไข่ เป็นอย่างคือของขาข่อย